ของฝากแบบหนักๆจากหลวงปู่ครับโอ้
เจ็บลูกเจ็บ เนี่ย
ก็จะให้หลวงปู่เคาะ เสริมดวงเสริมบารมีให้นะ
สวัสดีค่ะนี่คือช่องพลายทองคำนะคะ
แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผม ในช่องพลายทองคำวันนี้
หัวพุทธดี
หลวงปู่
ชัดๆดังๆ
มาเยี่ยมนะครับมาจากชัยภูมิครับ เอฟ ซี สายหายตัวไปทางใดละบัน ฮะปูผุนไปหาเข่ามาหลวงปู่ฉันก่อนเพนก่อน จะเลยเวลาเพนแล้วจะเลยเวลาเพนแล้ว อย่าบ้านี่เดี๋ยวหลวงปู่มีอะไรมาฝากมีอ้อยกับกล้วยจอย ยกอันนี้ลงมานี่
เดี๋ยวก็จะยกเอง
ก็บอกให้ว่าเราให้เองยก พ่อไม่ได้จะยก
ไหน
นั่นลังนั่นแหละเออ หลวงปู่ได้อะไรมาฝากยกไหวไหม ได้ได้เบานี้มา โอ้โหดูมาเลยครับไม่กัดหรอก
ตอนนี้ที่ต้อนรับดีเกิน
โอ้มีดอกไม้ด้วยเขียนว่าอะไร
ของขวัญกระปอม
ขยับไปทางนู้นขยับไปทางนู้น
ยกอีกไหมนี่
เอามาแล้ว เอาวันนี้ อึบดู สองลังนะครับสองลังเอา ทั้งสองเลยไหมนี่อันนี้อะไร
ในกล่องนี้ ให้ทายดู
โอ้ ให้ทายดูอีกมีทายดูอีกหลวงปู่แน่นอนมากครับ
เป็นการถวายเพลนะคะแม่ เอฟ ซี
สัพพโรโควิมุตโตสัพพสันตาภวติโตสัพพเวรณติกันโตนิพุโตสุภวังภวะสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวโนสุขังพระ
สาธุ
ความอยากรู้มากว่าในกล่องนี้ให้ทายดูความอยากรู้เลยแกะก่อนเลยครับ ได้ได้ได้
เราอยากรู้ด้วย
ของฝากจากหลวงปู่นะ
ถ่ายดูก่อนที่ปลอมว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ก็ให้ถ่ายดูเนาะอังจะไปรู้เหรอ
เอาเปิด ไม่ต้องถ่ายแล้วนะ
อ้าวไม่มี
เออฮะโอ้ไม่มีอีก
มันชื่ออะไรเนี่ย
ครับใส่กระเป๋าได้นะ
อะไรจอย
อะไรอะบูธเหรอ ไปบูธทำนา
ฮะโอ้ รองเท้าบูทไว้ใส่ไปตัดหญ้า
ตัดหญ้าการใน งูน่ะเห็นไหม
อืม
มีสายให้มาด้วย
อืม
ลองวัดดูที่ถึงไหนอ่ะ โอ้
กาวนี่
ย
โอ้
ใจอะขึ้นขาเลย
เออ
เอาไว้ไปดำนาพอดีล่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ขึ้นขากระปอมเลย
น้ำท่วมก็ไปไหนไม่ได้
อันตรายเดี๋ยวไปตัดจ้างกันในใน ในไลน์ในเฟซโอ้โห
อืม พี่ทองร้องเอ็กเอ็กแล้วดาวเรืองก็หิวแล้วไปทำไมไม่เอาน้ำไปให้ตาหน่อย
นู่นเอาอ้อยไปให้กวน
เอาเอา
ลองกินแล้วกระปอม พี่ทองร้องแล้วจะได้กินไหมเนี่ย เฮ้ย จะได้กินไหมนี่พี่ทองร้องแล้วโอ้โหลีลาเหลือเกินช้าเหลือเกิน เอา
แล้ว เด็กไปคนละสามลำ
โอ้โหบอกเบรกคนละสามลำ เอาเขาของเขาแล้วกระปอม <laughs> กระปอมโดนหลอกกระปอมโดนหลอกครับ
ต้องภาษาไทยกันก็รู้
เอา
เป็น
เอา
คนสุรินทร์
จ้า หนูคนสุรินทร์อยู่แต่หนูพูดไม่เป็นคนนี้ต้องพูดเป็นค่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วนู่น พี่แนนไปแล้ว
ลองลองพูดภาษาไทยกันดูดิเนี่ยลองภาษาไทยกันดูดิ
โอ้
เออนั่น
เอาโอ้โหมาแล้ว
อ่าทำไงอ่ะจะกินเลยเหรอ เออ
ไปแล้วไปถึงพี่ทองหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
อย่าให้ร่วงนะ ที่มีร่วงนี่
ดูครับเอฟ
บอกที่ไหนบอก
ซี แค่นี้ยังบอกให้พี่แนนช่วยช่วยด้วยใช่ไหม โอ้โหดูพี่ทองดูพี่ทองโอ้โหพี่ทองหิวแรงครับ
งามัน
เสร็จ เสร็จพี่ทองแล้วอร่อยแล้วตอนนี้ครับจะแกะกล่องที่สองแล้วของฝากจากหลวงปู่นะ
เก็บอะ
ไหนไม่ได้เปิด ไม่ค่อยอยู่ ธรรมดา
มีอะไร
แกะยังไม่เสร็จเลยคืออะไรโอ้
โอ
้
ของใช้ของใช้
โอ้กระปอมได้ขนกลับไปแน่ๆเลย
โอ้โหถูกใจกระปอมแล้วงานนี้
ถูกใจกระปอม
ถูกใจกระปอมแล้ว
นั่นแหละ
ไม่ต้อง
จะจะเบจะแบมือของพ่อจะไปโรงเรียนแน
<laughs> เห็นไห่มหนุ่นลูกปู่ทำงานเมื่อกี้
เห็นคนช้าอย่าลืม
โอ้โหอะไรนะ ชอบของชอบ
จะเอาไปไหมหนู ไม่ใช่จะไปไอ้นี่เหมือนเดิม
อ่ะตอนนี้รับของขวัญ
แพ้ทองคำ
ของฝากเบาๆแล้วมารับของฝากแบบหนักๆ จากหลวงปู่ครับ
เราเรา
โอ้
เอาเอาแบบ
เอา
โอ้
กล้วยกล้วยแต่หนักหนัก
สองคนเลยครับแบบกล้วย เจอของหนักเข้าไป
เครือใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้โหมันต้องอย่างนี้ครับกล้วย
นี่นี่ยังน้อยไปนะ
โอ้โหหลวงปู่บอกยังน้อยไปนะครับ โอ้โหดู
น้องแมนนี่มันยังน้อยไป หวีมันยังน้อยไป เครือสิบห้าหวีอ่ะ
ยอดเลยครับ โอ้โห
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
วันนี้พี่ทองมา รับคุณ หลวงปู่แล้วนะคะ
เอาลงตามหลวงปู่ก่อนครับตามลงลง
เดี๋ยว
แม่ปะตามลงลง
โอ้ยกลายเป็นกล้วย
ไปดาวทวน ถอยไป
ปะครับ ตามลงตามลง เอาลงเอาลงมา ตามลงลงมาลง เอาลง นอนลงดิ
เจ็บลูกเจ็บ
เจ็บลงเออ
อ่า
นี่
เอาเนี่ย
นู่นนู่น
ดาวทวน
เอาเย้
มาอยู่ตรงของกินด้วย
เดี๋ยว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 จะปัว
ลงปะ
เห็นกล้วยเครือใหญ่ๆยาวๆเนาะพี่ธงว่า
ให้
ตามหลวงปู่ก่อน
ให้กินก่อน
เอาครับก่อนครับหลวงปู่ก่อนครับ
<laughs> รีบแรงค่ะรีบแรงรีบแรง
ปะปะปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบแรง
แล้วทำไม
คือยังจะเอามาล้างให้อยู่
เดี๋ยวอย่าด่วน
พวกขาที่ทางนู้นก่อน
เอาเยี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปะ ไอ้ต้องได้ปะดูนะ ปะ
วับมาอยู่
อ่า
เอาปาดมาอีก
นั่น
อ้าวอ๋อ
พอพอก่อนนะ
ไอ้ดาวเรืองกินด้วยหนูดาวเรืองยังไม่ได้กินเลยถอย
ให้เราเรียนกินบ้างเนาะ
ถอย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 
เนาะ
นู่นเอาไปนู่นเอาไปนู่น
หลวงปู่มาเยี่ยมเหรอ
กล้วยมันแดงหมดแล้ว
ให้เราเรียนกินด้วยนะ
อ้าว
อ่ะพอเลยให้กินเลยให้ลงปูเลย
นี่ถอย เอาไปดาวเรืองไปไปนั่น
แล้วเรื่องจ้าสวยๆก็ลูกจ้าสวยๆก่อน
อ้าว
จ้าอะไรเดินไปถึงพอเลงแล้ว
สวยนะเอ้ย
โอ้ย เอาให้กินให้อิ่มให้พอใจ
กินให้เอ็มนะ
<laughs> นี่ โอ้ ฝ้าวแห้งฝ้าวแห้งใจเย็นๆลูกพี่
หิว พอแล้วตอนนี้หลวงปู่จะให้ของขวัญนะ
ไปดู
เป็นไรจะให้เลือกเอาเองนะ
พามพามพามดูข้างหลัง
เอาตัวนี้ก็ได้
เนาะ
เป๊ะเลย
เอา
ก็เขาเอาเลือกไปแล้วก็จะมีจะได้เลือกก็ให้เขาเลือกก่อน
ดู ดูดูดูตูดสิที่นี่สิบสี่สิบห้าไหม อุดตูดไหม
อันนี้สิบห้าค่ะ
ดูตรงไหน
ใช่ไหม น่าจะสิบห้า
พอสอเดียวกัน
มองไม่เห็น นี่ไงก็ได้สิบห้า ไม่รู้ไม่
โอ้โ
โอ
เป็น
ห้
ยอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
ก็จะให้หลวงปู่เคาะ เสริมดวงเสริมบารมีให้นะ
เรียนเก่งๆนะเป็นลูกของปู่แล้วนะ
อืม
จะดื้อ
ครับ
จะแบจะขอ
กลับด้วย
เห็นแบขอ เอาเงินไปโรงเรียนใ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 นไลน์เฟซ ยูทูบ
กลับด้วย
เป็นลูกคุณปู่แล้วนี่เก่งเหมือนคุณปู่เลย หลวงปู่ก็ได้เจิมเคาะหัวให้แล้วนะครับผมก็ขอให้ เป็นเด็กดีของพ่อแม่และก็สังคมตั้งใจเรียนเด้อ <laughs> ดูทำตา <laughs> เป็นลูกของหลวงปู่แล้วอ่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผม รักวิทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากวิทองและน้องดาวเรืองไว้ด้วยอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีครับ